วิ่งอยู่แถวบ้านนี่อีกเอาอีก
พวกเบี้ยบ้ายรายทางมาวิ่งรวมนี่ก็เอาไปอีก
มันเหลืออยู่แค่สิบห้าสิบหกบาทเดี๋ยวนี้
อีกสิบเปอร์เซ็นต์ เออเหลือแค่สิบห้าสิบหกบาทใช่ไหม
ครับ ครับ
เราอยากตัดขั้นตอนนี้ก็คือ
ตัดขั้นตอน
มาเลยมีราคากลางมาโรงงานมาคุยกับผมเลย
ครับ มาคุยเลย
โดยอาจจะผมนี่อาจจะคือกลุ่มตัวนี้
ครับเพราะ
ใช่ไหมให้มันเป็นอ่า
เพราะเวลาไอ้
มีสินค้าเท่าไหร่เท่าไหร่รวมมัน
สมมุติว่าสินค้าของเรามัน ไม่ดียังไงเราก็ติชินกันได้
ดีชิ้นก็ได้อ่า
ว่าอันของคุณมันเป็นยังไง
มาต่อรองกันคือตัดปัญหาพ่อค้าคนกลาง
ครับ
ใช่ไหม
เอาโรงงานมาคุยได้เลย
ยิ่งกลางนี่มีหลายหัวหลายหลายปัวด้วยนะ
ครับ
กี่ปัวสามปัวสี่ปัวเข้าไปเนี่ยมันเอาคนละสามเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์เจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ตายแล้วนะเรา
ใช่ ครับ ครับตายแล้ว
แทนที่จะได้หกสิบบาทก็ขายได้สิบแปดบาทเท่าเดิมเนี่ยสิบห้าบาทสิบแปดบาทเออ
เดี๋ยวนี้สิบหกบาทเมื่อวานนี้ผมขาย
สิบหกใช่ไหม
ผมขายสิบเจ็ดบาทเมื่อวานนี้
เนี่ยข่าวร้ายหนก่อนผมขายสิบแปดเนี่ยยังไม่ได้ขายเลยเอออ่ะแต่นี้เรื่องเศรษฐกิจน่าจะน่าจะมีอะไรอีก
ข้อที่เจ็ดนะครับขอทนายความประจำสำนักงานอบต เพื่อบริการประชาชนนะครับเนื่องจากว่าพี่น้องเฮาเวลาขึ้นลงขึ้นศาลนะครับ สิไปปรึกษาไปหาทนายนะครับในเมืองในเมือง เริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทนะครับ เป็นยังก็เริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทที่นะครับให้น้อยเพิ่นบ่เอานะครับเพิ่นก็มาตัวน้ำเฮา มาในอยากให้มีนะครับ ผู้ที่เพิ่นจบมาผู้ที่เพิ่นเป็นทนงทนายนะครับมาประจำอยู่สำนักงานเฮา เวลาพี่น้องเฮาเดือดร้อนนะครับก็มาปรึกษาอยู่อบตเฮา แล้วก็จังไปทางหน้าเนาะนะครับ ข้อที่แปดนะครับมีมาตรฐานนะครับ ในการจ้างนะครับทนายความ เนื่องจากว่าราคามันสูงนะครับอยากได้ราคาถูกๆนะครับ ที่ใช้งบประมาณแผ่นดิน ตามตำบลตามหลายๆหม่องหลายๆบอนพี่น้องนะครับงบประมาณตกมาหลายๆมันมีปัญหานะครับการทุจริตคอร์รัปชัน งบสิบล้านเท่าล้านนะครับส่วนสิลงมาหอดนะครับหอดหมองหอดบอล เหลืออยู่ประมาณนะครับ บ่ถึงสิบล้านนะครับ งบยี่สิบล้านเหลือประมาณสิบล้านนี่แหละพี่น้องนะครับ เพิ่นเล่มกันลงมาเลยนะครับส่วนสิมาหอดบ้านเฮานะครับเป็นถนน ลูกล่างจังซี่นะครับกินหอดลูกล่างนะครับผู้บ่ได้กินกันนะ
ห่วย
มันเป็นครับมันเป็น
กินได้เหอะ
เขาบอกว่ากินเงินเลยพี่น้องบอกว่ากินงบไปกินลูกล่างนั่นละนะครับ สิบรถนะครับมันเหลือสามรถครึ่งก็มี
ย่ำได้บ่
จังว่าครับเอาเบิ้งซอยกันพี่น้องนี่แหละพี่น้องนำเสนอได้ครับแล้วก็เพิ่มเติมกันไปอีกนิดหน่อย
นี่ ดินน้ำกับป่า คือหนึ่งการจัดการชลประทาน ในด้านการเกษตรเพื่อการเกษตรให้ทั่วถึง โดยระบบท่อได้บ่ คือพันน้ำโดยระบบท่อไปหอดเฮือนไผเปิดเขาเลยในสวนนี้นะ อยากเฮ็ดหยังเฮ็ดเลยเฮ็ดได้ โดยเลยให้มันสะดวกเลย สาม ทำฝายกันน้ำใส่นาแล้ง คือน้ำห่วยน้ำห้องเฮานี่เฮ็ดฝายน้ำล้นไว้ให้หมด หรือว่าเป็นฝายทดน้ำของในหลวงแบบเศรษฐกิจพอเพียง
ผู้สอนไปในทิศทางใดนะครับเป็นการปฏิรูปในการศึกษานะครับในกลุ่มของกลุ่ม C นะครับก็ มีหลายหัวข้ออยู่นะครับเพิ่มเติมได้นะครับบ่ว่าสิเป็นมุมการทำงานจนลืมของผู้ปกครองนะครับไปโรงเรียน ตื่นขึ้นมากับปุ๊บแต่งตัวจะตื่นสวยไรแม่ถือทำงานบ่ทันพอกติไปทำงานเขาหากรีดยางเนาะในเศรษฐกิจคุ้มคุ้มมือนี้ก็เลยบ่มีเวลาในส่วนการดูแลของลูกเต้าของเรานะครับ ก็ว่าง่ายๆว่าความสนใจของลูกน้อยลง เนื่องจากการเป็นอยู่แล้วก็การครองชีพหรือว่า ทางด้านธุรกิจของเราฝืดเครื่องบ่คือแต่เก่านะครับก็เกี่ยวกับอย่างอีกแหละ ครับแล้วก็อยากให้รัฐบาลนะครับอาจจะเป็นฝ่ายปกครองก็คืออยากให้รัฐบาลจัด สื่อหรือว่าการศึกษาให้จบปริญญาตรีนะครับตอนนี้ก็ภาคบังคับอยู่ม สามนะครับก็ถ้าเป็นไปได้นะครับเรื่องงบประมาณต่างๆก็น่าสิอยู่ในส่วนของปริญญาตรีเพราะว่ามีคนอยากจนหลายห้องกับบ่มีทุนเรียนส่วนที่จบปริญญาตรีได้ก็ประมาณสามหรือสี่ปีนะครับส่วนที่มีในการทำการทำงานที่นี่การ ศึกษาของเรานะครับทุนการเรียนมันสูงความรู้หน่อยรายได้ก็หน่อยเศรษฐกิจก็หน่อยบ้านเมืองก็หน่อยลงไปตามตามลำดับของการศึกษาตอนนี้ก็นโยบายของ สิบประเทศอาเซียนที่เขามาเราภาษากับโมเป็นนะครับความรู้เขาก็หน่อยอายต่างประเทศเขาตัวนี้ก็ทั้งอยากให้ผู้ปกครองนี่ก็ ขอทั้งรัฐบาลนะครับ ให้ซอยทั้งด้านการเรียนนะครับแล้วก็ทั้งด้านการครูอยากให้จบปริญญาตรีฝ่ายปกครองอยากนะครับอยากให้รัฐบาล ส่งเสริมทางการเรียนนะครับ
ค่ะ เรื่องของพลังงานค่ะ ให้ลดค่าไฟฟ้าลงแน่ค่ะ ข้อสองก็อยากให้น้ำมันดีเซลลิตรละ ยี่สิบห้าบาท ลดค่า แก๊สหุงต้มให้ราคาลดลงอีกค่ะ สี่สิบบาทบ่อยากให้พลังงานแสงอาทิตย์ มีประจำหมู่บ้านโอ้ อยากให้ส่งเสริมพลังงานทดแทน ให้ราคาอ้อยมันสำปะหลังน้ำมันปาล์มสูงขึ้นคือเอา อ้อยน้ำมันสำปะหลังมันปาล์มไปเฮ็ดพลังทดแทนเป็นอีหยังเลย เป็นน้ำมันเป็นไฟบ่ อยากได้พอยากได้พลังงานกังหันลม อยากอยากให้น้ำมันพืชลดลง มันแพงบ่ค่าคุ้ม